สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม หลังจากเข้าย้ายรอบนะครับพี่น้องย้ายรอบผมสิพาพี่น้องมาเลาะเมืองเลยครับ ใส่ไว้มือหนึ่งคืนหนึ่งก็นี่ครับผม อีก ขามมาอีกมือหนึ่งมาเบิ่งกันครับมาเบิ่งตอนค่ำเพื่อเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ วันว่างตอนค่ำๆนะครับพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมง ท่านได้หาเอ้ยท่านได้6 โมงดีแล้วครับ5 โมงกว่าๆสิ6 โมงแล้วเดี๋ยวมาเลาะเบิ่งกันว่า รอบที่เขาใส่ไว้รอบ แบบว่ายับขึ้นมานะครับใส่เอาปลาคอโดยเฉพาะเลยเพราะว่ามีฝนแล้วปลาคอมันสิมาเล่นน้ำตื่นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมว่าสิได้โตบ่ไปกันครับผม ลุยกันครับ พี่น้องเบิ่งกันเด้อ นี่ครับผมเขาเฮ็ดคล้องไว้เนาะหลังนี้ หลังแหลกเขา เห็นไหม ป่าบ่ ปกติ ขันมีฝนไม่สินบ่นา สิพาดนะพี่น้อง <laughs> หลอบเขาขาด มีบ่เงียบ โอ้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ ผมจะพี่น้องเบิ่งผมจะค่อยๆยกขึ้นมา เบิ่งครับ สองตัวครับ เบิ่ง เขาสองแล้วพี่น้องโอ้ย นี่แหละครับผม เขาดีครับพี่น้องแบบนี้ เขาดีเลย โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เดี๋ยวหาหมองเดินกันพี่น้อง ผู้สุพัวสุพัวเลยสุพัวเลย นี่ สวยๆเลยพี่น้อง โอ้โห ดินอยู่น้ำกับปะนั่น สองตัวงามๆพี่น้องนึง รอบพังๆเฮา แบบนี้เนี่ยแม่พี่น้อง <laughs> ขี้ตมขี้อันนี้ขี้โคลนกันหลายนะพี่น้อง โอ้โห ครับพี่น้องอุ้ย โอ้ดิน ดินแห้งแต่ นี่ครับผม มาสองเลย โอ้ โอ้โดดโดดดีตัวนะ ครับผม โอ้ หลังนี้สองเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งรุ่นหลังต่อไปครับ เดี๋ยวเอาไปใส่คืนก่อน เราต้องใส่คืนไว้นำ มอก สมุนมานำครับ <laughs> ใส่คืนไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ในการเลยนะพี่น้องนะ การเลย การเลยครับ ใส่คืนไว้ก่อน แจ๋วแจ๋วเลยครับ แนวมักเพิ่นเลยเด้อพี่น้อง เรียบร้อยครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ คือลมแท้วะ <laughs> เข้ารอบผมพุ้นน่ะ โอ้ย มันเข้าไปกินปลาพี่น้อง งูเข้ารอบ โอ้ย เขาไปกินปลาเลยเนี่ย มึงพี่น้องคุณนะ ออกไปไหม สู้ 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 <laughs> เออ เอางูออกเลยพี่น้อง สมุนดึงออกไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ย งูไหม ถึก ปึ๊บ หลังนี้เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง บัวบ่ หลังนี้มีแต่บักหอยบัดนี้ แต่บักหอยหลังนี้เขาบ่เอาบักหอยเด้อพี่น้อง มื้อนี้บักหอยบ่เอา นี่ครับบักหอยเต็มเลย ใส่ขึ้นไปก่อนเนาะ โอเคครับ โอ้เด้ เขาแต่หลังแรกหลังเดียวเลยพี่น้อง รอบนี้บ่ได้ถืกปลาเด้พี่น้อง มันเปของมัน เขาเอิ้นเด้ มันอันนี้ อ้าย โอ้ย มีปลาครับ มีปลาอยู่พี่น้อง นี่ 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 คอ ปลาคอ อู้ มีปลาอยู่ นี่ครับ ห่างๆ นี่แหละ ถืกดี ปลาคอ คอกับบักหอย <laughs> เออ ได้การ ได้การ ได้ปลาแกงแล้วพี่น้อง ปลาแกงแล้ว โอ้โห ปลาสีหาวเลย <laughs> นี่ครับผมใส่มือเดียวได้เนี่ย การเลย เหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน สามโตแล้ว ใส่ขึ้นไว้ก่อนครับ หอยพี่น้อง อู้ย หน่วยหอยไหม ปลาเข้าดีอยู่เด้พี่น้อง นะครับผม ลอบพังๆ นี่แหละ <laughs> ยังหมาน หลังนี้ย่านบ่ถืกอยู่พี่น้อง มันถืกเด้อ มันส่ง แม่นอีหลีครับ แต่บักหอย เบิดแล้วครับ เอาน้อยใส่ผมนะ ผมเฮ็ดขว้างยับมาอีก ยับมา ยับมารอบนี้เลย ปลามันเล่นน้ำตื้น เบิ่งกันครับผม ว่าสิได้การบ่ <laughs> ยับมาตื้นๆ เลยนะพี่น้อง หลังจากใส่ลอบ ยามลอบแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ก็มีย้ายหม่องอยู่ นี่หลังมันถืกงูผมย้ายมานี่ ย้ายมานี่แล้วก็ลองหลังมันขยับมาครับพี่น้อง เบิ่งผลงานกันครับ อย่าโดดเด้อล่ะเด้อ อย่าโดดเด้อ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับผม ปลาลอบ โตครับ สองครับพี่น้อง สวยๆ สาม ห้าหลัง ได้สามโต <laughs> ได้งูมานำตัวหนึ่ง กันนี้แหละครับผม หลังจากมาใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่ไปแล้วก็ตั้งใจใส่เอาปลาค่อโดยเฉพาะนะครับพี่น้อง ใส่น้ำตื้นๆ ปลาค่อสิมาเล่นน้ำตื้นๆ เนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ใส่แบบสีเลิกๆ กลางๆ เนี่ยก็เอิ้นเลย มันก็สิได้หลากหลายปลาเนาะ ปลาสลิดปลาหยัง ก็นี่เฮายับขึ้นมาแบบ <laughs> ติดโคกเลยครับพี่น้อง ปลาค่อสิมักมาเล่นเนาะ เนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ก็มีเสียงเขียดอ้อมแอบอ้อมแอบ ก็เดี๋ยวสิหาเบ็ดมาลองปักใส่อยู่พี่น้อง ว่าสิได้การบ่เนาะครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็พาพี่น้องเลาะเบิ่งลอบ ยามลอบไปนำกันซะก่อน เพราะว่ามัน <laughs> ยังคายากอยู่นะครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเสือนอนกินนี่แหละ ไปพลางๆ ซะก่อนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ